สวัสดีครับ <laughs> มาทักมาทักทายอีกรอบครับ คือไอเนี้ยมาจากสุพรรณแล้วเมื่อกี้มันถอดเสื้อ ผมผมเห็นเคล็ดลับสาวเยอะอยู่อย่างหนึ่งก็คือพอถอดมาเนี่ย <laughs> ผมบอกฟ้อง มึง มึงให้ขุนแผนด้วย <laughs> นี่ครับคือ คือปล่อยอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีของขลังด้วยครับ นี่ ขุนแผน เดี๋ยวดู ขุนแผนเพราะว่า
หายทุกวันเลย
ขุนแผนมีเมียสามคน
โอ้
<laughs> ขุนแผนมีเมียสามคน หนูคิดว่าหนูจะมีเมียกี่คน สาม ใคร ใครที่จะมาเป็นเมียหลานผมนี่ต้องทำใจนะ เพราะมันจะมีเมียสามคน เดี๋ยวมึง มึงแบ่งให้กูคนได้ไหม มาฮ่าฮาตอนดึกครับผม ล่าสุดเนี่ยมัน มันมาอยู่กับผมรู้สึกว่าจะกี่วัน จะอยู่กี่วัน อาทิตย์หนึ่งเลย แล้วมีตังค์มากี่บาท <laughs> เดี๋ยว มึงมีตังค์มากี่บาท นะ
ไม่รู้ ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้ว เที่ยวหมด มันบอกเที่ยวหมดแล้ว ขอแม่ด้วย ถ้าแม่ ถ้าแม่มันได้เห็นคลิปนี้นะ ส่งตังค์มาด่วน เราเล่น เราเล่นครับผม
เนื้อมาเนื้อมา
อยู่กับผมก็ไม่ต้องใช้ตังค์
ดู
กินฟรีอยู่ฟรีครับผม
ดูจากคน เออเนื้อมังกรครับ
ก็ล่าสุดนี้อนุมัติจากแม่แล้ว แม่แม่ไอ้เจ้าตัวนี้บอกว่า
เนื้อมังกรบาร์บีคอน โอเคเปลี่ยนปืนเลยครับเสียดายอุตส่าห์ซื้อมา
หยุดหกวันแต่ อนุญาตให้อยู่กับผมแล้วคือ
แล้วรถแม่งเจ๊งหมดแล้วเนี่ย
อนุญาตให้อยู่กับสายหื่น
ไอหมู่บ้านนี้มันไม่มีอะไรเลย
นะครับ ก็
เฮ้ย
หกวันเนี้ยไว้มาทักทายได้ครับผม
แพะ
เดี๋ยวจะทำคลิป
แพะโอ้โหกำลังหาแพะพอดีเลยเอามาจับ
มาให้ชมบ่อยๆครับผม
ดีมากเลยครับเนี่ย
ไปแล้วนี่สนใจเช่าขุนแผนบอกหลานผมได้นะ
มาคราฟของ ครับเอ้ยอะไรอุ้ยเทพเทพทำแคทนี่นี่ไปตายด้วยกันเลยก่อน
เดี๋ยวผมว่าจะเช่าสักองค์ขุนแผน ขุนแผนสามเมียไม่ไม่ ไม่ได้มีไม่ไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่อะไรคือแบบเนี่ยครับ
ก่อนจะตายไปแล้วเนี่ยพอหนุ่ม พอหนุ่ม
เนี่ยอยากมีเมียเยอะต้องห้อยขุนแผน
โอ้หิวเอาหิวอะไรได้แค่นี้วะอือ
นะครับ ขุนแผน ไปดูหน้าหน้ามันหื่น
ตายห่างแม่งเลยปล่อยวัด
หน้ามันหื่นอย่างเงี้ย
ก่อนโกงโกงไปหมด
<laughs> เหมือนอามันอะโอเคครับ เบยเบยมึงต้องทำท่านี้ด้วย เบยเบย เบยเบยมึงพูดอะไรบ้างดิ
พูดอะไรไม่
<laughs> พูดไม่เป็น โอเคครับ ไปละ